ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพาทุกท่านนะครับ มาดูที่สวนมะนาวนะครับของผมเองครับ คุณวิรัตคำจันทร์ที่บ้านโนนสว่าง ตำบลไพบูลย์อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแคลเซียมโบรอนนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่า มีผู้แนะนำนะครับ ให้มาใช้เกี่ยวกับ สวนมะนาวนะครับ ก็ลองมาใช้ดูก็ปรากฏว่า2-3 อาทิตย์แรกที่ใช้นะครับ ปรากฏว่าเริ่มมี ตาดอกนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังจากที่ใช้ประมาณสัก ตอนนี้ก็ใช้ทั้งสวนนะครับ2 ไร่นี่ใช้หมดตัวนี้ใช้ไป1 ขวด นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับมะนาวเริ่มมีดอกนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ มันจะมีลักษณะดอกที่ถือว่าเป็นดอกที่ สมบูรณ์ นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดอกสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เป็นยังไงนะครับ มันจะมีทั้งใบนะครับ มีทั้งใบแล้วก็มีดอก นะครับ ร่วมกัน นะครับ แล้วก็ จากสารตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะมี เกสรตัวผู้กับตัวเมียนี่มันจะทำให้มีการผสมพันธุ์ได้สมบูรณ์ดีขึ้นนะครับ ก็เลย ลองมาใช้แล้วก็ปรากฏว่ามันตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง รอดูผลผลิตว่า มะนาวที่มีดอกขึ้นมานี้มันจะติดมากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็คงประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็คงจะรู้ว่าดอกที่เห็นนี่มันจะติด ปริมาณมากน้อยแค่ไหน นะครับสังเกตดูหลายๆต้นนะครับ
เดินเดินไป
หลายๆต้นเนี่ยมันจะมี ดอกที่ เป็นลูกแล้วก็มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับตัวนี้
ตัวนี้มาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ที่เป็นรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนก็พอจะมีบ้างนะครับ แต่ยังไม่ติดเยอะ นะครับ
นี่มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ลองมาดูต้นนี้ครับ แต่ละต้นนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีทั้งดอกนะครับ แล้วก็มียอด นะครับ บางยอด บางยอดที่ยังไม่มีดอกนะครับ มันก็จะมีเริ่มมีใบใหม่ขึ้นเยอะเลย นะครับ สังเกตยอดตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใช้ตัวนี้ นะครับ ก็มียอดใหม่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็การติด ผลนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นรุ่นก่อน นะครับ ก่อนที่จะใช้ตัวนี้ก็ พอดีมาใช้ตัวนี้เสริมเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็รู้สึกว่าลูกที่ได้นะครับ มันจะมี เขียวขึ้นนะครับ แล้วก็การติดนะครับ จะติดเยอะ นะครับ
เป็นหมากเยอะขึ้น
<laughs> เป็นลูกเยอะขึ้น
ลูกเยอะขึ้น
นะครับสังเกตดูหลายๆต้นนะครับ แล้วก็ แต่ละลูกนะครับจะไม่ค่อยมีไม่ถือว่าไม่มีโรคแคงเกอร์เลย นะครับ ลูกนี่จะเป็นสีเขียวสด นะครับ ไม่มีเชื้อรา นะครับ ก็แสดงว่า <coughs> สารอาหารพวกนี้นะครับ สามารถที่จะป้องกันเชื้อราไปในตัว นะครับ ปริมาณการใช้ก็1ถังนะครับ ถัง 20 ลิตร ก็ใช้ประมาณสัก 2 ช้อนก็พอ นะครับ 15 วันฉีดครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองศึกษาดูแล้วก็ถามผู้ที่แนะนำท่าน นะครับสำหรับผมนะครับต้องการ อยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็ลองโทรมาที่ เบอร์ผมก็ได้นะครับ 0883725522 นะครับ ลองใช้ดูครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้ครับผม
ย้ำเบอร์โทรอีก
ครับ
เบอร์โทรย้ำอีก
เบอร์โทรนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังจำไม่ได้นะครับ ก็โทรมาที่ 0883725522 นะครับ ตอนนี้ของบริษัทเวลเน็ตก็ นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามานะครับ ให้กับทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ เป็นสินค้ามาจากไต้หวัน นะครับ ราคาก็ไม่แพง นะครับ โอเคครับ
คัดดาว แล้วค่อยไปเอานั่นใหม่